ถ้าหากพูดอีกก็จะหักคอเจ้าซะ
เฮ้ยเออ
ที่แท้เจ้านี่เองที่เป็นคนทรยศ นี่ เฮ้ย
เฮ้ย
เย้ยโอ้ย นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของเจ้าไม่เกี่ยวข้องกับพวกเราสักหน่อย
ที่จะมีชีวิตอยู่ต่อกันเนอะพวกเจ้าต้องพินาศไปพร้อมกับข้า
เย้ยเย้ย อะไรจะยอมตายง่ายๆ
ไปเถอะรีบหนีก่อนแล้วเข้าไป ไปเลยไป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 
เฮ้ย เฮ้ย
เร็วเข้าเร็วเร็วเร็วดีนะที่พวกเขาทะเลาะกันเองอะตรงนี้มีเรือด้วยมีเรือมีเรือ ขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเรือเรือฮะ
ไว้เสียเปล่า เจ้าจะหนีเหรอ
หนีเหรอ ไม่ได้หนีหนีอะไรกันเล่าตรงนี้วิวสวยจะตายไปพวกนางสองคนไม่เคยมาข้าก็เลยพานางมาดูวิว ดูสิดูด้านนู้นสิเห็นไหมมีน้องนางนวลบินด้วยแหละ
วิวสวยจริงๆแล้วทำไมไม่พาข้ามาด้วย
เออคือ
ศิษย์พี่จะไปกับพวกเราเถอะ เขาดีกับเจ้ามาโดยตลอด เจ้าเคยสาบานว่าเจ้าจะเป็น เอ่อ เจ้าลืมไปแล้วเหรอ ข้าต้องฟังคำสั่งของฮูหยิน ไม่ใช่แค่เจ้าที่เคยกินยาของฮูหยินข้าเองก็เคยกิน
ฮูหยินเจ้ากลับมานี่นะ
พวกเรารีบหนีไปเถอะตอนนี้เลย
เออผู้หญินเจ้าบอกว่าเจ้าจะไป กับพวกเราด้วยเหรอ
ที่นี่มีเรือแค่ลำเดียวก็ควรต้องไปด้วยกันนั่นแหละ ถ้าประมุขจะฆ่าข้า เจ้าไม่รู้จริงๆนั่นเหรอ
รูปท้องแสดงว่า มีผลผลิตของข้าอยู่ในนั้น
พวกทรยศข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมด
ไปไปเลยเร็วเร็วเร็ว
ก็ยอมตาย
เฮ้ย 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 ผู้หญิง คนที่หักหลังข้าข้าฆ่าพวกมันหมดแล้วจะกลับมาเถอะ
อ๋อเฮ้ย
ผู้หญิงเจ้ากลับมาเถอะ ทุกสิ่งที่เจ้าทำลงไปข้าอภัยให้เจ้าหมดแล้ว กลับมาเถอะหูหยิน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นเลยเผลออยู่แต่ทำไม่ ไม่น่าแน่ออกนะเฮ้ยเฮ้ยไหลว่ะ ข้าว่ะ
โอกาสดีแล้วรีบขึ้นเรือเถอะเร็วเข้ารีบไปเร็วขึ้นเรือขึ้นเรือขึ้นเลยไปไปไป เร็วเร็วเร็วบรรดาเมียทั้งหลายไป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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ฆ่าพวกมันสองคนก่อน จากนั้นก็คิดบัญชีกับพวกเจ้าเฮ้ย เฮ้ย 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 พวกเจ้าใครก็ห้ามไป ใครก็ห้ามไปไหนทั้งนั้น
ออกเรือออกเรือ จะเอาไปไหนเนี่ยผู้หญิง
เอา
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย คนทรยศ หรือแม้แต่เจ้าก็ทรยศข้าด้วยเจ้าเป็นคนทรยศ
เจ้าสนใจแต่ตัวเอง หากข้าช่วยเจ้า ต่อไปเจ้าก็จะฆ่าข้า ก่อนหน้านั้นนานมาแล้ว ในใจข้าก็ทรยศเจ้าแล้ว ตั้งแต่วินาทีที่เจ้าบังคับให้ข้าเป็นเมียเจ้า ข้าก็เกลียดเจ้าข้ากระดูกดำ
ทรยศ เจ้าทรยศพวกเจ้าทั้งหมดทรยศ
น้อยนะไอ้ชั่วไอ้
เสียเป้า เสียเป้า
เป็นไรไหม
ไม่เป็นไร
นี่นี่นี่ ข้าจะบอกให้เจ้ารู้เอาไว้นะ ห้าคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้นะทุกคนเป็น ยังไงซะพวกเจ้าก็ฆ่าใครไม่ได้ ถ้าหากว่าเจ้ากล้าทำร้ายพวกนางแล้วก็ข้าจะฆ่าตัวตายไม่เพียงแต่ไม่บอกที่ซ่อนสมบัติตายเป็นผีข้าจะไม่ปล่อยเจ้าด้วย เอ้า เป็นไงบ้างอะเป็นไรไหมฮะ
หรือว่า ไอ้หรือว่ามารหัวขนในท้องของนาง เป็นลูกของเจ้า
ใช่ลูกข้าแล้วไง
ฮะ ข้าไม่เอาสมบัติก็ได้ แต่ข้า ข้าจะเอาชีวิตของเจ้า
รีบไปรีบไปเลยเร็วเข้า เมียข้า รอข้าอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เฮีย
สามีระวังด้วย
ถูกใจไร้เลย